เรื่องเงาพยาบาท ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักและฟ้าร้องกระหน่ำแพร หญิงสาวผู้มีอดีตแสนเจ็บปวดกับการถูกทรยศจากเพื่อนสนิท เธอเดินทางกลับมายังบ้านเก่าของครอบครัวที่ถูกปล่อยร้างไว้หลายปี บ้านหลังนี้เคยเป็นที่พักพิงของเธอในวัยเด็ก แต่กลับกลายเป็นสถานที่ที่เธอหลีกหนีเมื่อแม่ของเธอเสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไป กลิ่นอับและฝุ่นเกาะหนาแน่นทำให้แพรรู้สึกอึดอัด แต่เธอไม่มีทางเลือก เพราะนี่คือที่เดียวที่เหลือให้เธอพักพิงในยามลำบาก ขณะที่เธอกำลังจัดเก็บของในบ้าน เธอสังเกตเห็นกระจกเงาบานใหญ่ในห้องนั่งเล่น มันเป็นกระจกที่แม่ของเธอโปรดปราน และเธอจำได้ว่ามักเห็นแม่ยืนอยู่หน้ากระจกนี้เป็นเวลานาน บทที่หนึ่ง เงาที่ไม่ใช่เธอคืนนั้น แพรตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในบ้าน เมื่อเธอเดินลงไปดูที่ชั้นล่าง เธอเห็นเงาของใครบางคนในกระจกบานใหญ่ เงานั้นเป็นรูปร่างของหญิงสาวในชุดขาวที่มีใบหน้าซีดเซียว และที่สำคัญคือใบหน้านั้นคือแม่ของเธอแม่ แพรเอ่ยเสียงสั่น เงาในกระจกไม่ได้ตอบ แต่ดวงตาของมันจ้องมองมาด้วยความเคียดแค้น ก่อนที่มันจะเลือนหายไป แพรตกใจจนแทบล้ม เธอเริ่มคิดถึงเรื่องในอดีตที่เธอพยายามลืมเหตุการณ์ที่เธอเคยได้ยินเสียงแม่ร้องไห้ในห้องนี้ ก่อนที่แม่จะหายตัวไปในคืนนั้น บทที่สอง ความจริงที่ถูกปิดบัง แพรค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านและอดีตของแม่ จนเธอได้พบกับสมุดบันทึกเล่มเก่า ที่ถูกซ่อนไว้ในลิ้นชัก บันทึกนั้นเล่าเรื่องราวความทรมานของแม่ที่ถูกสามี พ่อของแพร และเพื่อนสนิทของเธอหักหลัง ทั้งสองสมคบคิดกันเพื่อฮุบทรัพย์สิน และพยายามบีบให้แม่ของเธอยอมเซ็นเอกสารขายบ้าน แม่ของเธอปฏิเสธ และนั่นนำไปสู่คืนที่แม่ถูกฆ่าโดยไม่มีใครล่วงรู้ กระจกบานใหญ่นี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่แม่ของแพรสัมผัสก่อนตาย มันกลายเป็นที่สถิตของวิญญาณแม่ และเธอพยาบาท ไม่เพียงต่อคนที่ทำร้ายเธอ แต่รวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 การแก้แค้นของเงา แพรเริ่มฝันร้ายทุกคืน เธอเห็นภาพแม่ลากร่างเปื้อนเลือดของพ่อ และเพื่อนสนิทเข้าไปในกระจก เงาในฝันนั้นบอกกับเธอว่า เธอคือคนสุดท้ายที่เหลือ แพรเริ่มกลัวว่าเธอจะเป็นเป้าหมายต่อไป ในคืนสุดท้ายก่อนที่แพรจะตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เธอได้ยินเสียงกระจกแตกดังสนั่น เงาของแม่ก้าวออกมาจากกระจก พร้อมเสียงกระซิบที่เยือกเย็น ลูกปล่อยแม่ตายโดยไม่ช่วย ตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกต้องชดใช้ แพรตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโลกที่ไม่ใช่โลกของเธอ เธอกลายเป็นเงาในกระจกที่ถูกจองจำ แม่ของเธอจากไป ทิ้งไว้เพียงคำสาปที่ไม่มีวันจบสิ้น